เนย ดาโน่ ดูสิ โรงเรียนเรายังมีขยะอยู่เลย
ใช่ใช่ ยังมีนักเรียนบางคนขาดจิตสำนึกในการทิ้งขยะและไม่คัดแยกขยะอยู่เลย
อืม ตอนฉันเข้าไปในเมืองอะนะ ตั้งแต่บริเวณหน้าปากทางเมืองยาวจนถึงบริเวณหน้าโรงเรียนของเราก็ยังมีขยะอยู่ แต่ว่าปริมาณลดลงเยอะเลยล่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เรามาทำโครงงานขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา ปริมาณขยะของโรงเรียนเราและในชุมชนก็ลดลงมากๆเลยนะ
งั้นเราไปดูวิธีการดำเนินงานของพวกเรากันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเราช่วยกันเก็บขยะก่อนไหม
ได้สิ
ประชุม เตรียมงาน ประชาสัมพันธ์ ขอความร่วมมือคณะครู บุคลากร นักเรียน ช่วยกันลดปริมาณขยะภายในโรงเรียน ติดป้ายไวนิลเพื่อรณรงค์การลดขยะค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการการทิ้งขยะ ตลอดการเสริมสร้างจิตใต้สำนึก โดยการเชิญวิทยากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาให้ความรู้ในโรงเรียน จัดวางถังขยะในบริเวณที่มีคนมาก เพื่อให้นักเรียนสะดวกต่อการทิ้งขยะ แยกขยะก่อนทิ้งลงถัง ตลอดกำชับบอกนักการภารโรงให้คัดแยกขยะก่อนนำไปที่จุดเก็บขยะของอบต
ขอความร่วมมือนักเรียน ครูอาจารย์ และบุคลากรในการศึกษาให้ลดการใช้พลาสติก จัดตั้งธนาคารขยะ รณรงค์ไม่ให้จำหน่ายขนม ไอศกรีม ที่ใช้พลาสติกในการบรรจุภัณฑ์
ยังไม่หมดแค่นั้นในชุมชนเราก็ดำเนินกิจกรรมเช่นกัน
ให้กับทางครัวเรือนเจ้า เสียงที่ท่านได้ยินนี่เป็นเสียงตามสายของหมู่บ้านบ้านมะยาวเหนือ วันนี้น้องๆมาจากโรงเรียนแม่สันวิทยา จะมาประชาสัมพันธ์โครงการและขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องในตำบลแม่สันและเมืองยาวเจ้า ตามที่จังหวัดลำปางของเรามีนโยบายจังหวัดสะอาด
ร่วมมือประสานงานกับ อบต.แม่สันและเทศบาลตำบลเมืองยาว
ขอความร่วมมือกับ อบต.แม่สันและเทศบาลตำบลเมืองยาว ให้การสนับสนุนการดำเนินนโยบายแก้ปัญหา
ร่วมมือกับชุมชนเพื่อเก็บขยะภายในชุมชนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
พวกเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลย หลังจากที่พวกเราได้ทำโครงงานขยะจะสูญพันธุ์เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา นักเรียนและคนในชุมชนก็มีจิตสำนึก แถมขยะก็ลดน้อยลง ต้องขอบคุณคุณครู นักเรียนและคนในชุมชนที่ให้ความร่วมมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย